สวัสดีค่ะทุกคนรอบนี้ปายพาทุกคนมาที่ฮ่องกงนะคะ รอบนี้นะคะก็ถือเป็นรอบที่สามที่ได้กลับมาที่ฮ่องกงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้ทายทุกคนจริงๆรอบเนี้ยเรามาคืนเงินเจ้าแม่กวนอิมที่วัดฮองฮัมค่ะ ก็ถือโอกาสมาแวะพักผ่อนสักประมาณคืนสองคืน และตอนนี้นะคะก็ได้นั่งในส่วนของรถไฟเข้าในส่วนของ Central Station ค่ะ อันนี้ก็ออกจากสนามบินแล้วเรียบร้อยคนเยอะมากรู้สึกว่าแล้วนะ
นี่ขนาดเราลงไฟดึก
ยังมีคนเต็มไปหมดเลยอ่ะ อ่ะ นี่ให้ดูค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะนั่งจากสนามบิน Airport เนี่ยไปที่ Central แล้วก็จะนั่งไปที่หว่านใจอีกทีนึงค่ะ พิเศษไปกว่านั้นนะคะ คือรอบเนี้ยปายมาคนเดียว แต่ปายก็บังเอิญเจอพี่คนไทยที่นั่งติดกัน แล้วก็เลยได้คุยกันจนลงเครื่องมา เราก็เลยลงเครื่องมาพร้อมกัน แล้วก็นัดกันว่าจะไปกินข้าวที่หว่านใจค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเปลี่ยน station นะคะ จากเซ็นทรัลไปหว่านใจ ถึงแล้วเราก็จะเห็น street food ด้านข้างทางนะคะ ตรงหัวมุมเลยทุกคนมันเห็นง่ายมาก เดินลัดมาอีกนิดหน่อยเข้าซอยนะคะ ก็จะเจอร้านที่เปิดดึกถึงตอนกลางคืนเลยประมาณเที่ยงคืนเขาก็ยังเปิดอยู่ ส่วนคนที่นั่งข้างๆปายนะคะ ก็คือพี่ตี้นั่นเองค่ะ ก็เป็นพี่ที่น่ารักมากบังเอิญเจอกันบนเครื่อง พี่เขามาเยอะกว่าปายเนี่ยตั้ง ห้าหก วัน ส่วนตัวปายนะคะ มาไหว้พระก็เลยมาอยู่ประมาณสองคืนสามวันเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วค่ะว่าหิวขนาดไหน เพราะว่าเนี่ยเป็นบะหมี่ชามใหญ่เรายังกินได้หมดเลย จากนั้นนะคะก็จะเดินทางเข้าที่พัก พี่เขาพักอยู่หวานใจส่วนปายเนี่ยพักอยู่ Sheung Wan ก็อีกประมาณหนึ่งสถานีค่ะ แต่ฝั่งตรงกันข้าม ก็เลยต้องนั่งจากเซ็นทรัลเนี่ยไป Sheung Wan จริงๆย่าน Sheung Wan เนี่ยเป็นย่านที่รู้สึกว่าเหมาะกับการมาพัก
เราเหมือน
ไม่พลุกพล่านค่ะ แต่ว่าใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลย เรามาเริ่มวันแรกนะคะ กับการไปคืนเงินเจ้าแม่กวนอิมที่วัดฮองฮัม
เรา จะไปที่
ซึ่งวัดฮองฮัมเนี่ยก็จะลงที่สถานีโฮหมันตินซึ่งจากที่เราพักไป Sheung Wan เนี่ยเราจะต้องไปเปลี่ยนสถานีที่เซ็นทรัลค่ะ
มาจริงๆมันน่าจะอยู่แบบ ซึ่ง จะ ขออนุญาตเก็บร่มก่อนเก็บร่มละ
แล้วก็ขึ้นอีสต์ไลน์ไปถ้าปายจำไม่ผิด
แต่เดี๋ยวเราจะไปที่สถานีโฮหมันตินนะ ฉันจะถึง ฉันจะถึงใช่ไหม เรากำลังจะไปสถานี ไปเปลี่ยนสถานีที่เซ็นทรัลนะคะ แล้วก็นั่งจากเซ็นทรัลเนี่ย ขึ้นเป็น East Line ก็คือเป็นจิมซาสุย East Line แล้วก็เปลี่ยนที่จิมซาสุย East Line เนี่ยไปที่โฮมาติน แต่จริงๆมันเดินทางง่ายกว่า ตอนตอนไปไปเกาหลีไปรู้สึกว่ามันบางสถานีอ่ะที่รู้สึกว่าซับซ้อนกับญี่ปุ่นซับซ้อนที่สุดแล้ว ก็คือสถานีนี้ไม่ซับซ้อน ง่ายมากเพราะว่าแต่ละที่มันมี มันมีแบบชื่อบอกป้ายบอกชัดเจนมาก
ก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนสถานีนะคะ ก็มาลง เอ็ม อาร์ ที จิมซาซุยค่ะ ซึ่งจะมีร้านคาเฟ่นะคะ ที่ชื่อว่า Orchid Padaria ค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านดังทาร์ตไข่ร้านดังของที่นี่เหมือนกัน และยังมีขนมทาร์ตอื่นๆนะคะ ให้เลือกมากมาย โดยเฉพาะนี่เลย ไปก็ได้ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวจะมาลองชิมกันนะคะทุกคนว่ารสชาติเป็นไง จริงๆเป็นเหมือนครั้งที่สองมั้ง จำไม่ได้ว่าเคยมาแวะชิมร้านนี้แล้ว
เดี๋ยวเรา ลองชิมดู อันนี้จะขอลองชิมไส้พิสตาชิโอก่อนนะทุกคน ที่อยากชิมก่อนเพราะว่ากลัวมันมันไม่อร่อยอ่ะ เพราะว่าเราเดินทางไปอีกไกลเลย เอาลองชิมไส้พิสตาชิโอทุกคนกัดไง อืม มันกรอบนะ ชีวิต ดูลำบากเนาะ แป้งพายเขามีความกรอบ กรอบ แล้วก็ ไส้เนี่ยอร่อย ไส้อร่อยมาก ว่ามันเหมือนสังขยาบ้านฉัน เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นครีม original cream เหมือนนม หมายถึงว่านมนมจืดบ้านเราอะ เราต้องรอด เราต้องรอดจริงๆนะ ทุกคน วิ่ง เพิ่งถึงจิมซาซุย ยังไม่ถึงไหนเลย
ใช่แล้วค่ะ แล้วในวันที่เราตั้งใจมามากๆ ฝนก็ตก จริงๆวันนี้เราตั้งใจมาคืนเงินเจ้าแม่กวนอิมเลยนะคะ เป็นพิเศษเลย เพราะเราได้ตามพรที่ขอ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละคนเลยนะคะ แต่ถ้าสำหรับปายปายดีใจมากๆที่ได้กลับมาไหว้ท่านอีกครั้งหนึ่งที่นี่แล้วด้านในนะคะ ก็จะมีชุดที่เป็นชุดคืนเงินเจ้าแม่กวนอิมโดยเฉพาะเลย ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกคนถ้าใครที่มาไหว้แล้วรู้สึกว่าจะไหว้ยังไงทำพิธียังไงข้างในค่ะ มีเจ้าหน้าที่ที่พูดภาษาไทยได้ด้วย วันนี้ไหนๆก็เดินสายมาไหว้พระแล้วก็จะมาอีกวัดหนึ่งที่ดังมากๆที่ชาวฮ่องกงนะคะ นิยมมากราบไหว้ก็คือวัดกวนอูนั่นเองค่ะ ซึ่งภายในวัดเองนะคะ ก็จะไม่ได้มีคนพลุกพล่านมากค่ะ แล้วก็จะมีชุดไหว้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วน ซึ่งการขอพรที่วัดกวนอูนะคะ เป็นทริคหรือเทคนิคเล็กๆ ก็คือจะเป็นท่านเทพกวนอูเนี่ยเป็นเทพแห่งความ อ่าอำนาจค่ะ แล้วก็ชื่อเสียงบารมี สามารถมากราบไหว้ขอพรท่านที่นี่ได้ค่ะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าชื่อเสียงเงินทองต่างๆ รวมไปถึงสุขภาพก็ได้เช่นเดียวกันไหว้นะคะ
กันค่ะ
เป็นการไหว้ขอพรจุดธูปแล้วก็ถวายเครื่องบูชา จากฝั่งตะวันออกของเกาลูนนะคะ เราก็กลับมาที่ฝั่งตะวันตก Kennedy Town Station นะคะ ที่นี่ถือเป็นจุด hotspot เป็นจุดที่เป็นไฮไลท์ที่คนนิยมมาถ่ายรูป
เดินแล้วเดินอีกเดินทั้งวันไม่มีวันไหนไม่เดิน
ซึ่งเรียกว่า gen เนี้ย ชอบมาถ่ายรูปที่นี่ที่สุดแล้วแต่แต่แต่เราไม่ได้ไปที่เขาถ่ายรูปกันค่ะวันนี้เราจะไปตามหาร้านที่กินข้าวกันอีกรอบนึงวันนี้มันฝนตกคิดว่าถ้าถ่ายรูปไปก็อาจจะออกมาอีก
เดินจนแบบ รองเท้าสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะ เพราะว่าวัน
feel หนึ่งก็เลยตัดสินใจ
จะได้ภาพสวยๆวันที่แสงดีๆอย่างเงี้ย
เดินไปเรื่อยๆเพื่อไปหาร้านกินข้าวดีกว่าค่ะ
เอาจริงถ้าแนะนำถ้ามาฮ่องกงมาช่วงหน้าหนาว ทุกคนดูนะสภาพ บางทีฉันก็งงนะว่าที่เที่ยวจะอยู่ติดกันไม่ได้หรอ ทำไมต้องเดินไกลขนาดนี้ มีความสามารถ มันจะมีเมนูอะทุกคน เมนู มันก็จะเป็นเหมือนอาหารที่เป็นจริงๆมันมีทั้งแบบเป็น tea set breakfast แล้วอาหารเช้าแล้วก็เป็น noodle set ก็มีแบบ จริงๆอะไรเนี่ยอาหารเช้า นี่ snack snack นะคะโกโก้ มันใหญ่มากฉันขออนุญาตกินไก่ก่อน คือเขาก็จะมีไอตัวสแกน คิว อาร์ code ของแต่ละโต๊ะมาให้แต่ว่า เราจะ อร่อยมาก มันเป็นเหมือนไก่ที่ไทย อร่อย แต่มัน มันมีควัน อืม อร่อย มีความ อร่อย คืออะไรอ๋อมันคือมันคือมัน เขาทำได้ดีเลยนะ เนี่ยทุกคนเขาแบบทอดจนกรอบแบบเนี้ยสีน่ากินมาก ก็เอามาท ฮ่องกงครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าปายได้มาคืนเงินเจ้าแม่กวนอิมวัดทองคำสำเร็จได้มาไหว้ วัด พ่อกวนอูนะคะ ก็ กวนอูถ่ายกวนอูไทย จริงๆก็ไปค่อนข้างยากแต่ว่า เมื่อเราตั้งใจไปอ่ะไม่มีที่ไหนที่เราไปไม่ได้ปายเชื่ออย่างนั้น ขอฝากไว้ด้วยถ้าสมมติใครที่ คิดว่าฮ่องกงเนี่ยมันมีแต่แบบเหมือนเราไปตามสถานที่ที่เขาก็ หลายๆคนตามไปรีวิวกันแล้วใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้ปายเอง ไม่ได้ต้องไปถ่ายรูปตามสถานที่ท่องเที่ยวขนาดนั้นเพราะว่าปายมารอบที่สามแล้วที่ฮ่องกงก็คือจะพักอยู่แถวจิมซาซุยแบบไปพวกอ่าวแบบวิกตอเรียมาแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่ารอบนี้ก็เลยขอมาเป็นร้านนี้ดูแล้วก็ลองทานอาหารในร้านที่ที่เราไม่รู้จักแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องดูร้าน recommend เราไม่ได้หาใน Google เลยเราคือเราเดินหาไปเลยรู้สึกว่าการได้เดินหาหรือการแบบ เอ่อทางมันบางทีอะถ้าเรา plan เยอะเกินไปอะ โอกาสที่เราจะพลาดในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันเป็นแบบมันเซอร์ไพรส์เราอะ explore แถวๆย่านที่เราพักใหม่ไปก็เลยจองมาอยู่ย่านเอ่อ Sheung Wan ใกล้ๆหวานใจ มันก็จะเป็นจริงๆก็แอบเซอร์ไพรส์เพราะย่านนี้ก็คนคึกคักดี ไม่แพ้จิมซาสุยที่เคยไปพักเลยค่ะแต่ว่าจิมซาสุยหรือแบบมันก็จะไปฝั่งอ่าววิกตอเรียอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ถือว่าไปมาแล้วอะไปมาแล้วหลายรอบก็เลยรู้สึกว่ามาครั้งเนี้ยขอเปลี่ยน location ที่พัก อะไรอย่างเงี้ย ได้พักตรงนี้ซึ่งห้องพักค่อนข้างสะอาดมากแล้วก็ราคาดีราคาดีมากเลยสำหรับคนที่ไม่ได้อยากแบบพักแพงเป็นแพงอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำที่ สถานี Sheung Wan ใกล้เคนเนดีด้วย Kennedy Town ก็เป็นแบบจุด spot ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าใครมาฮ่องกงบ่อยแล้วอะเปลี่ยนแบบ สถานที่บ้างอะไรเงี้ยอืมแบบแต่ว่ารอบนี้ไม่ได้ไปมาเก๊าเพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนของฮ่องกง ก็คือฝนตกหนักแล้วก็บางวันก็คือตกค่ะแต่ตกทั้งวันเลยซึ่งมันทำให้เดินทางลำบากมาก ปายก็เลยคิดว่าเราอาจจะต้องแยกทริปกันไปมาเก๊าอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ก็ขออภัยทุกคนด้วยในความไม่สะดวกที่ต้องใส่แว่นตาหรือใส่แบบ เอ่ออุปกรณ์ต่างๆเพราะว่า ตาเรามันอักเสบ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวรอบหน้า ไม่รู้จะพาไปไหนแหละแต่ก็จะสัญญาว่าจะทำคลิปแบบให้เยอะขึ้นนะ เพราะจริงๆเราก็พยายามแบ่งเวลาจากงานของเราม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 าทำมาเที่ยวอะไรอย่างนี้เยอะขึ้นอยู่ ยังไงไว้เจอกันค่ะรอบหน้าบ๊ายบาย